ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นำคลิปที่ไปขายของมาฝากนะคะ หลายคนถามว่าพี่ชูศรีทำงานอะไร ทำไมเก็บหน่อไม้เยอะจังอะไรเงี้ยพี่ชูศรีเป็นแม่ค้าค่ะหน่อไม้ที่ได้ที่ในคลิปก่อนๆก็เอาไปขายค่ะทุกคนแล้วก็ขายอาหารไทยด้วยค่ะ เป็น FDR Park นะคะที่ฟิลาเดลเฟียนะคะ เมืองเพนซิลเวเนีย เนี่ยแหละค่ะ จะขายทุกๆเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมา ฝากเพื่อนๆใน YouTube นิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ พอดีได้ โปรแกรม เนี้ยมาเพิ่งจะหัดใช้ค่ะ ก็ เลยตัดต่อมาฝากกันนิดนึงบรรยากาศนะคะ สามีก็เป็นคน take order นะคะ เป็นคนรับออเดอร์โจสีก็เป็นคน ทำคนเดียวนะคะเพื่อนๆทั้งผัดทั้งต้มนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งอาหารไทยนี่เมนูนี่จะเยอะเหมือนกันค่ะ ที่ขายดีก็ เป็นลาบเป็นผัดไทย ผัดซีอิ๊วผัดขี้เมานะคะเพื่อนๆราดหน้ามีทุกอย่างค่ะ ในนี้ก็เป็นผัดซีอิ๊วนะคะผัดซีอิ๊วนี่ก็สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ถ้าผัดขี้เมาโจสีก็แนะนำว่า คนที่ชอบทานเผ็ดนะอะไรเงี้ยก็แนะนำลูกค้าแต่ว่า ผัดไทยก็ค่อนข้างที่จะขายดีค่ะ เพราะว่า ลูกค้าบอกว่า ปลายจวักของโจซีเนี่ยใครได้กินเนี่ย รับรองติดใจอะไรเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นในการขายเนี่ยนะคะเพื่อนๆมาจาก ใจรักค่ะชอบทำอาหารค่ะ ก็ วันไหนได้ทำเวลาเขากินแล้วเขารู้สึกว่าอู้ชอบจังเลยอร่อยจังเลยแล้วมันรู้สึก happy ค่ะมันรู้สึกว่ามันใจมันฟูค่ะ ก็เลย อยากจะขายอะไรเงี้ยสมัยก่อนสามีก็ห้ามนะคะสามีก็ไม่ให้ขายก็เก็บภาพบรรยากาศของสวนมานิดๆหน่อยๆนะคะ วันที่ ถ่ายนี่นะคะเป็นวันที่ฝนตกค่ะลูกค้าก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ บางช็อตก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ น้องเขามาเที่ยวสวนเขาก็ถ่ายให้อะไรเงี้ยจะสีเอาสองวันมาตัดต่อรวมกันนะคะเพื่อนๆกว่าจะเก็บของเสร็จนะคะ ขายของมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะทุกคนกว่าจะเก็บของเสร็จกว่าจะทำอะไรอะไรเสร็จก็ นู่นละค่ะมืดค่ำนะคะกว่าจะได้กลับบ้าน กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย ขยันมือใครยาวสาวได้สาวเอา มันก็สาวได้ค่ะทุกคนเพียงแต่ว่า แรงที่เราจะสาวเนี่ยเราจะมีไหมอะไรเงี้ย <laughs> โจซีเนี่ย ถ้านึกออกว่าจะต้องทำสิ่งนี้ตั้งแต่มาอเมริกาใหม่ๆเนี่ย ก็คงจะดีนะคะเพื่อนๆแต่โจซีเพิ่งจะนึกได้ค่ะ เจอขวัญงามเมื่อยามขวานบินนะคะเพื่อนๆ <laughs> หมดแรงแล้ว แล้วมาเจอว่าเอออุ้ยอันนี้มันใช่เลยอาชีพนี้ฉันชอบมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันหมดแรงแล้วค่ะ ก็ทำเท่าที่ทำไหวค่ะ เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากนะคะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ